สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะครับในชั่วโมงที่สามนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับนักเรียนสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็เรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องโรคนะครับผมการ แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะครับหรือโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ เจ็ดวิธีการล้างมือให้สะอาดการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับการล้างมือสำคัญอย่างไรนะครับมือเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคต่างๆได้เมื่อใช้มือหยิบจับอาหารหรือสิ่งของต่างๆและมือสามารถนำเชื้อโรคไปปนเปื้อนสิ่งของรอบๆตัวเราทำให้ผู้อื่นได้รับเชื้อโรคไปด้วยการล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธีจึงเป็นวิธีที่มีความสำคัญเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกาย สุขอนามัยกับการล้างมือสุขอนามัยเป็นการปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันที่มีผลโดยตรง และโดยอ้อมต่อสุขภาพทั้งต่อตนเองและผู้อื่น การที่มีสุขอนามัยในเรื่องของการรักษาความสะอาดร่างกายได้แก่การอาบน้ำ การแปรงฟัน การสระผม หรือการล้างมือ เป็นต้น การปฏิบัติตัว เหล่านี้เมื่อปฏิบัติอย่างถูกต้องและเป็นนิสัย จะเป็นการดูแลสุขภาพและการป้องกันโรคต่างๆ ทำให้ผู้ปฏิบัตินั้นมีสุขภาพที่ดี ไม่เจ็บป่วย และเนื่องจากมือ เป็นพาหะสำคัญ ที่นำเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกาย การล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธี จึงเป็นวิธีที่ป้องกันโรคที่ง่าย สะดวก และประหยัด ซึ่งทุกคนสามารถทำด้วยตนเอง ครับสำหรับของคุณครูนะครับ การล้างมือของคุณครูในวันนี้ที่คุณครูจะมาสอนก็คือ เจ็ด ขั้นตอนในการล้างมือให้สะอาด ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับก่อนจะเข้าสู่ในการเรียนรู้นะครับว่า เจ็ด วิธีในการล้างมือเป็นอย่างไรนะครับ เราก็มาฟังเพลงเพราะๆก่อนนะครับผม สามารถที่จะโยกย้ายสายสะเอวไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ล้างมือบ่อยๆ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  ขอถาม สักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ
อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ
จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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  ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมามามาล้างมือ
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา
เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ
ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคร้ายเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดดีที่สุดแถมยังประหยัดที่สุดเลย ล้างมือบ่อยๆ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 
เนื่องจากมือเป็นอวัยวะสัมผัสสิ่งของรอบตัวเรามากที่สุด ดังนั้นวิธีการป้องกันเชื้อเบื้องต้นและสำคัญที่สุด คือการหลีกเลี่ยงการจับต้องสิ่งของสาธารณะ และการล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ อย่างไรก็ตาม หลายคนอาจจะยังล้างมือไม่ถูกวิธี นั่นคือล้างไม่นานพอและไม่ทั่วถึง เราไปพบกับวิธีการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนได้กันเลยนะครับ ครับผม เรามาดู ในรูปภาพเลยนะครับ ใน Mind Map ที่คุณครูจัดตั้งไว้ให้นะครับผม วิธีการล้างมือให้สะอาดนะครับ มีเจ็ดขั้นตอน นะครับผม อ่า นักเรียนลองสังเกตภาพแรกนะครับว่า เขาล้างมือกันแบบไหนนะครับผม อ่า แบบที่สองนะครับ ล้างมือยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้รายละเอียดลงลึกนะครับผม ให้ถูกต้องแล้วก็ให้สะอาดเกี่ยวกับการล้างมือนะครับผม ไปพบกันได้เลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือ เริ่มต้นการล้างมือง่ายๆ ด้วยการถูสบู่ ขึ้นมา เล็กน้อยพอขึ้นฟอง ก่อนนำฝ่ามือทั้งสองข้างประกบกันและถูให้ทั่วจนรู้สึกสะอาด ขั้นตอนที่สอง ฝ่ามือถูหลังมือ ปาดฟองสบู่ขึ้นมาที่หลังมือ แล้วใช้ฝ่ามือถูหลังมือ และซอกนิ้วให้สะอาด จากนั้นสลับข้าง วิธีนี้จะทำให้ฆ่าเชื้อโรคบริเวณหลังมือ ที่เรามักลืมกันไปนะครับผม ขั้นตอนที่สาม ประกบฝ่ามือถูซอกนิ้วมือ พลิกมือกลับมาประกบกัน ก่อนจะล้างมือให้สะอาดด้วย การถูซอกนิ้วด้วยสบู่ให้สะอาดหมดจด ขั้นตอนที่สี่ ฝ่ามือขัดหลังนิ้วมือ กำกำปั้น ข้างหนึ่ง แล้วใช้ฝ่ามืออีกข้างหนึ่ง ขัดบริเวณหลังนิ้ว สลับข้าง ทำแบบเดียวกันจนรู้สึกว่ามือสะอาด ขั้นตอนที่ห้า ถูนิ้ว โป้ง กางนิ้วหัวแม่โป้งก่อนใช้ฝ่ามืออีกข้าง กำรอบแล้วหมุนวนไปด้วยฟองสบู่ เป็นวงกลมทำให้สะอาดทั้งสองด้าน ขั้นตอนที่หก ขัดฝ่ามือด้วยปลายนิ้ว แบมือข้างหนึ่ง แล้วใช้ปลายนิ้วมืออีกข้าง ขัดฟองสบู่ตามแนวขวาง จนทั่วแล้วสลับข้าง ทำแบบวิธีเดียวกัน และขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่เจ็ด ถูรอบข้อมือ กำมือรอบข้อมือข้างหนึ่ง แล้วถูวนไปรอบๆ จากนั้นเปลี่ยนอีกข้างทำเช่นเดียวกัน วิธีนี้จะช่วยให้มือสะอาดมากยิ่งขึ้น เจ็ดวิธีหลักๆสำคัญนะครับ ที่นักเรียนต้องทำ และล้างมืออย่างถูกต้องและถูกหลักอนามัยนะครับ นำไปใช้ได้ ทุกวันนะครับ เป็นชีวิตประจำวันเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน หรือจะไปห้างสรรพสินค้า หรือจะมาโรงเรียนนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ครับคุณครูก็ได้สอนเกี่ยวกับวิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อไม่ให้นักเรียนเป็นการลืมนะครับผมหรือว่า ทิ้งไปนะครับเรียนจนลืม จนไม่จำนะครับผมคุณครูก็มีพลังงานนะครับให้นักเรียน วาดภาพนะครับผมอธิบายเกี่ยวกับวิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับ ดังปรากฏตัวอย่างของงานนะครับนักเรียนเขียนวันเดือนปีให้เรียบร้อยนะครับเขียนคำชี้แจงให้เรียบร้อยนะครับ ครับ ต่อไปก็คือ ครูยกตัวอย่างมาแค่หนึ่งขั้นตอนนะครับก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือฝ่ามือถูฝ่ามือนักเรียนก็วาดรูปนะครับฝ่ามือถูฝ่ามือแล้วก็อธิบายว่าฝ่ามือถูฝ่ามือเนี่ยถูอย่างไรนะครับทำให้ทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนนะครับผมทำให้ครบนะครับถ้าไม่ครบคุณครูก็จะไม่ตรวจงานให้นะครับและสิ่งสำคัญนะครับที่ลืมไม่ได้เลยนักเรียนต้องเขียนชื่อชั้นและเลขที่นะครับไม่นั้นคุณครูก็จะเช็คงานของนักเรียนไม่ได้นะครับครับสำหรับของคุณครูนะครับก็มี เรื่องนะครับพบปะหรือพูดคุย นะครับเกี่ยวกับวิธีการล้างมือนะครับเจ็ดขั้นตอนไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันสัปดาห์หน้านะครับผมครับสำหรับวันนี้นะครับครูไปก่อนนะครับบ๊ายบาย